วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นด้วยสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานน้องเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟังที่มีชื่อที่ช้างฟังได้มันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำน้ำที่พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิพ่อต้องการสำเริญสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำราญสำราญกัน
ร่วมติดตามและกดไลค์กดแชร์ข่าวสารผ่านเว็บไซต์และเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบล บ้านด่านนาขาม และช่องทางอื่น ๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ